โดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีไทย ซึ่งมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและเป็นศิลปวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่คู่กับแผ่นดินไทยมานานแสนนาน ในปัจจุบัน จะหาคนที่ฟังดนตรีไทยเป็น เล่นดนตรีไทยได้ หรือรู้จักลักษณะดนตรีไทยเป็นอย่างดีนั้นจะหาได้น้อยเสียยิ่งกว่าน้อย หากปล่อยไว้เช่นนี้ต่อไป ความล่มสลายของดนตรีไทย ก็จะคงดักรออยู่ไม่ไกลนัก นับว่ายังโชคดีที่มีผู้คนจำนวนหนึ่ง ทั้งปัจเจกบุคคลและองค์กร ที่ยังจดจำมนต์เสน่ห์อันน่าหลงไหลของดนตรีไทยได้ และพยายามส่งเสริมกันอย่างเต็มที่ เพื่อต่อลมหายใจให้เกิดแก่ศิลปวัฒนธรรมของชาติแขนงนี้ ให้อยู่รอดต่อไปชั่วกาลนาน
ที่ผมมาเล่นขลุ่ยนี่ก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขาสนับสนุนเขาสนับสนุนผมครับ เขาอยากให้ผมเป็นนักดนตรี แล้วเขาก็บอกว่า อยากจะเลิกเล่นดนตรีชนิดไหน ผมเลือกขลุ่ยเพราะเห็นว่าอาจารย์ตอนนั้นเขามาแสดงให้ผมดู ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไพเราะที่สุดครับ
เราเล่นเราเล่นไปแค่ไม่ได้เพื่อการแข่งขัน เราเล่นเพื่อให้เกิดความบันเทิง ถ้าจะไปแข่งขันก็ไปแข่งขันได้
ในฐานะที่ตัวเองเป็นเยาวชนคนหนึ่งที่เล่นซอสามสาย ก็ จะอนุรักษ์ซอสามสายไว้โดยการเล่นซอสามสายให้ถูกวิธีที่ อาจารย์สอนมา แล้วก็เล่นให้ดีไปเรื่อยๆ แล้วอนาคตก็อาจจะสอนให้รุ่นน้องๆสีซอสามสายให้ถูกวิธีต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ศูนย์สังคีตศิลป์ ซึ่งทำหน้าที่ส่งเสริมกิจกรรมอันเป็นสาธารณประโยชน์นานาประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านศิลปวัฒนธรรมไทย โดยสนองนโยบายของธนาคารกรุงเทพจำกัด ซึ่งเป็นอีกองค์กรหนึ่งที่ร่วมสนับสนุนดนตรีไทยให้คงอยู่เสมอมา ไม่ว่าจะเป็นการสอนดนตรีไทยให้แก่เยาวชน ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ จัดนิทรรศการดนตรีไทยให้กับบุคคลทั่วไปเข้าชม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ตลอดจนรวบรวมงานสร้างสรรค์ดนตรีไทยไว้เพื่อการค้นคว้า และเมื่อเร็วๆนี้ ศูนย์สังคีตศิลป์ ก็ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์สำคัญของดนตรีไทยอีกเหตุการณ์หนึ่ง นั่นก็คือ รับผิดชอบในการจัดงานร้อยปี พญาภูมีเสวิน ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลในวงการดนตรีไทยท่านหนึ่งเลยทีเดียว
สำหรับในวันนี้ จะเป็นวันสำคัญอีกวาระหนึ่งของศูนย์สังคีตศิลป์ก็คือ การจัดงานเทิดทูนศิลปินไทย ร้อยปี พระยาภูมีเสวินขึ้น พระยาภูมีเสวินจิตจิตตะเสวี เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด เป็นศิลปินดนตรีไทยที่มีชื่อเสียงมีผลงานการค้นคว้า ทั้งในด้านประวัติการดนตรีไทย เป็นผู้เชี่ยวชาญการเขียนตำราในศาสตร์แขนงนี้ เป็นคนแรกในประเทศไทย เป็นผู้ที่มีความสามารถในการ เล่นซอสามสาย และยังเป็นนักแต่งเพลงไทย
ครั่นสายปานจะสั่งทั้งสามสาย ใจหาย โอ้เจ้าดวงสุดาพี่ ราวกับไฟเผาร้อนรอนชีวี ใครจะสั่งใครจะสีซอพระยา โอ้ว่าพญาโศกกำสดโศก สะกดโลกสะกดใจไปเรื่องล่า สามโลกสามสายละไม้มา ผจงพาแผ่วพ้องประคองมือ คล้องชักพระชักพาชีวิตพ่อ คันซอชักสายชนวนสื่อ เพลงขลุ่ยครวญร่ำระบือลือ ให้ชื่อพ่อพระพญาภู คือพระยาภูมีเสวิน น้ำสวนพรวนดินรินรินอยู่ ร่วมน้ำเจ้าพระยามาตราตรู เสกสายซอสู้สง่าทรง สง่างามสามสายอันฉายเฉิด เพียงเพชรรัตน์เลิศระเหิดระหง นิ้วแนบนิ้วเน้นจำนงผจง เอาใจมาลงบรรเลงใจ ดอกเอ๋ยเจ้าดอกสารพี ซอพระยาภูมีเสวินเอ๋ย เจ้าช่อดอกรักเอ๋ย จากตำหนักปรางทอง ยังรำไรอยู่เรืองรอง ใครจะประคองดอกรักเอ๋ย ครบร้อยปีปู่พระพระยาพ่อ เพลงขลุ่ยซอคลอเสียงยังสดใส คือภูมิเพลงภูมิถิ่นแผ่นดินไทย รำลึกในความงามความดีเอ่ย ดอกเอ๋ยเจ้าดอกโศก พญาโศกโศกพระยาภูมีเอ่ย ร้อยปีพันปีเอ่ย พระยาภูมีเสวิน จงเพลงไทยอย่าได้สิ้น มิ่งขวัญแผ่นดินไทยเอ่ย
ซอสามสาย เครื่องดนตรีที่พญาภูมีเสวินมีความเชี่ยวชาญในการสีมากนั้น มีความเป็นมาอันยาวนานตั้งแต่ประมาณยุคกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี เป็นเครื่องสายสำคัญที่นิยมใช้ในพิธีในพระราชสำนัก เช่น กล่อมเศวตฉัตร ในพระราชพิธีฉัตรมงคล กล่อมช้าง ในพระราชพิธีขึ้นระวางพระคชาธาน งานเฉลิมฉลองพระราชมณฑียน และงานพิธีอื่นๆอีกมากมาย แม้แต่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่สอง ก็ยังทรงโปรดปรานซอสามสายคู่พระหัตถ์ที่มีชื่อว่า ซอสายฟ้าฟาด จนเกิดบทเพลงพระราชนิพนธ์บุหลันลอยเลื่อนขึ้น ด้วยเหตุที่ซอสามสาย เป็นซอที่นิยมในพระราชสำนักนี้เอง ทำให้เมื่อภายหลังจากที่ได้แพร่หลายออกมาสู่สามัญชนแล้ว ก็ยังไม่สู้มีคนกล้าสีเล่นมากนัก คงเชิญแชร์ไปสีซออู้และซอด้วงกันเสียมาก พระยาภูมีเสวินเป็นผู้หนึ่งที่อยู่ในขอบข่ายยกเว้น เพราะท่านปรีชาสามารถในการสีซอสามสายยังหาตัวจับยาก และยังเผยแพร่ต่อคนรุ่นหลังอีกมากมาย
ค่ะท่านผู้ชมคะพระยาภูมีเสวินผู้เป็นปูชนียบุคคลทางดนตรีไทยท่านนี้นอกจากท่านจะเพียบพร้อมไปด้วยความรู้ความสามารถจนเป็นที่ยอมรับแล้วท่านก็ยังเปี่ยมไปด้วยความเป็นครูซึ่งเพียรพยายามสร้างรากฐานแห่งความรักในวิชาดนตรีไทยให้เกิดแก่บรรดาเหล่าสานุศิษย์ทั้งหลายของท่านโดยไม่คำนึงถึงความเหนื่อยยากมุ่งหวังแต่เพียงให้ดนตรีไทยที่ท่านรักยิ่งนั้นมีผู้สืบทอดต่อไปตราบชั่วกาลนานค่ะ
พระยาภูมีเสวิน ได้นำเอาความรู้ความสามารถที่มีอยู่อย่างเปี่ยมล้น ถ่ายทอดให้แก่ศิษยานุศิษย์มากมายโดยไม่หวงวิชาแม้แต่น้อย โดยสอนที่สามัคยาจารย์อยู่นานหลายปี และในช่วงบั้นปลายของชีวิต ได้สอนที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน กับรับสอนที่บ้าน ปัจจุบันลูกศิษย์ทั้งหลายของท่าน ได้นำความรู้อันมีค่ายิ่งนี้ สอนให้กับคนรุ่นหลังที่สนใจต่อไป
โดยปกติการสอนดนตรีของคนไทยเรานั้น นิยมการสอนตัวต่อตัวนะฮะ เรียกว่าจับมือกันเลยทีเดียว และในการที่มาสอนกันตัวต่อตัวเนี่ย ไม่ใช่ว่า ครูมาสอนที่โรงเรียนแล้วสอนกันเป็นตัวต่อตัวที่โรงเรียนจะต้องมีการตามไปหาถึงบ้าน นะฮะ แต่ท่านเจ้าคุณนี่ก็สมัยใหม่ขึ้นมาแล้วในขณะนี้ ผมคิดว่าผมอยากจะคุยกับอาจารย์เฉลิมม่วงแพรศรีก่อนเพื่อนเลยนะฮะ
แม้จะได้เรียนเป็นส่วนน้อยเทียบกับพี่ดมนะฮะแต่วิธีการที่ที่ประทับใจที่ นอกจากจะเรื่องได้รับความเมตตาจากครอบครัวแล้วนะฮะมีอยู่ครั้งงานไหว้ครู อาจจะเป็นการไหว้ครูเล็กๆเนี่ยไม่เหมือนที่อื่น ก่อนจะไหว้ครูท่านก็เล่าให้ฟังบอกเนี่ยการไหว้ครูเนี่ย เป็นการทำให้ลูกศิษย์ต่างรุ่นเนี่ยมาพบกัน แล้วก็ได้สามัคคีจะได้รู้ว่าเป็นครูเดียวกันจะได้ไม่ไปแข่งขันมีการสอนเสร็จอารัมภบทก่อนที่จะไหว้ครูซึ่งเป็นสิ่งที่ประทับใจนะฮะ
เรื่องคันชักเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ท่านั่งฮะอย่างหลังเหลืองเนี่ยต้องดัดให้ตรงอะไรเงี้ยมีไหมฮะ
เอ่อดัดฮะดัดให้ตรงต้องนั่งแล้วก็เอ่อท่านจะสอนให้ว่าเอ่อยังไงครับโยกซอขึ้นไปเอ่อผลักซอขึ้นไปหรือว่าเอ่ออย่าให้มันทับไหล่
ฮะ อืม
อ่าจำได้ว่าถ้าหากว่าคนสีซอแล้วทับไหล่เนี่ยจะสีไม่ได้นานจะเมื่อย
ปวดจะปวดฮะฮะฮะ
จะเมื่อยจะป่วย จะปวดเพราะฉะนั้นเนี่ยทำทำให้สบายแล้วเวลาที่บางครั้งผ่อนลงไปบ้างนะคะมันเพราะฉะนั้นเวลาสีซอเนี่ยจะเห็นว่าบางทีมันก็โยกขึ้นไปข้างบนบางทีมันก็เอนไปทางซ้ายมือก็ก็ก็มีลีลาบ้างนะคะที่ท่านสอน
ตอนที่ผม ไปพบท่านเจ้าคุณประมาณพศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะฮะ จบมแปดมาจากต่างจังหวัดแล้วมาเข้าที่วิทยาลัยวิชาการศึกษาปทุมวัน แล้วท่านเจ้าคุณนั่นก็ไปสอน ชมรมดนตรีไทย นะฮะ ไปสอนชมรมดนตรีไทยผมก็เป็นคนหนึ่งที่ อยู่ในชมรมนั้นนะฮะแล้วก็ เป็นมาจากบ้านนอกนะดิจเข้แล้วก็กลับมาสีซออู้แล้วก็ปรารภกับท่านว่าอยากหัดซอสำสาย แต่ก็บอกยินดีถ้าจะหัดก็ไปเสาร์อาทิตย์ ไปถึงนั้นท่านก็เริ่มหัดนะฮะจะต่างกับสองท่านนี่นิดนึง นะฮะ เพราะว่าสองท่านนี่เริ่มจากขับไม้บันดอกนะฮะผมเริ่มจากก่อนขับไม้บันดอก เป็นลักษณะการไล่นิ้วแต่เจ้าคุณบอกอันนี้ฉันถอดมาจากขับไม้บันดอก สำหรับไล่นิ้วแทนที่จะหน่อยน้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 อยไม่ไม่ใช่ท่านเอามาในลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเริ่มหัดจากอันนั้นมา สีอันนี้ก่อนไกวซอให้ได้ก่อนแล้วค่อยขึ้นเพลงประมาณสามเดือนกลับไปหาท่านครับคือ หลักเกณฑ์ต่างๆของท่านนั้นท่านแน่นมาก เพราะฉะนั้นการที่ว่า เพลงหนึ่งหัดสามเดือนแล้วจะต่อเดี่ยวแพรโศกปีที่สี่นะครับผมถึงได้ต่อ ครับไม่ดีจริงไม่ให้ครับ
ด้วยความที่เป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญต่อวงการดนตรีไทยเป็นอย่างยิ่ง ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด งานร้อยปีพญาภูมีเสวิน จึงมีผู้สนใจและผู้ที่เกี่ยวข้องหลั่งไหลกันมายังศูนย์สังคีตศิลป์ของธนาคารกรุงเทพจำกัด เพื่อร่วมงานกันอย่างคับคั่งพอสมควร แสดงให้เห็นถึงหนทางที่ยังคงมีแสงสว่างสดใสของดนตรีไทยได้ดี ในงานล้วนแล้วแต่อบอวลไปด้วยกลิ่นอายแห่งความงดงามตามแบบไทย ด้วยความร่วมมือของเสียงดนตรีไทย ที่ส่งสำเนียงอ่อนหวานก้องกังวาน จากฝีมือของลูกศิษย์พระยาภูมีเสวินหลายท่าน งานในวันนั้นจบลงด้วยความแช่มชื่นในใจของผู้ร่วมงาน เพราะนอกจากจะได้ร่วมรำลึกถึงปูชนียบุคคลผู้ยิ่งใหญ่ของวงการดนตรีไทยแล้ว ก็ยังได้รับรู้ว่า เส้นทางของดนตรีไทยจะยังไม่ตีบตัน เพราะยังมีผู้ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของเอกลักษณ์ของชาติแขนงนี้ และร่วมมือร่วมใจกันทำทุกวิถีทางที่จะรักษาดนตรีไทยเอาไว้ ให้อยู่คู่ชาติไปชั่วลูกชั่วหลานของเรา และศูนย์สังคีตศิลป์ก็จะสืบสานปณิธานข้อนี้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง
ท่านผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของดนตรีไทย เอกลักษณ์หนึ่งของชาติที่นับวันจะหมิ่นเหม่ต่อการสูญหายไปตามกาลเวลา ถ้าจะมีความหวัง ความหวังก็คงจะอยู่ที่เยาวชน คงจะถึงเวลาแล้วนะคะท่านผู้ชม ที่เราจะต้องพยายามจุดประกายแห่งความรักและความผูกพันในดนตรีไทย ให้เกิดขึ้นในจิตใจของอนาคตของชาติ ดังที่พระยาภูมีเสวินได้เคยทำเอาไว้ มิฉะนั้นสักวันหนึ่ง ลูกหลานของเราอาจจะต้องตื่นขึ้นมาท่ามกลางกระแสวัฒนธรรมแปลกหน้าต่างๆ โดยไม่อาจจะบอกได้ว่าตัวเองเป็นใคร หรือเป็นคนชาติใดกันแน่ สำหรับวันนี้เวลาของรายการหนึ่งในร้อยของธนาคารกรุงเทพก็หมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ